แก้มกันหรรษา Channel วันนี้เราก็จะพาไปกางเต็นท์เล่นน้ำกันนะคะ สถานที่ที่เราจะมากางเต็นท์ก็คือ ธารล้อมริมเขานั่นเอง ท่านผู้ชมคนไหนสนใจติดต่อตามเพจนี้ได้เลยนะคะ ที่นี่ตั้งอยู่ในตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะคะ
นี่ค่ะตรงนี้ค่ะหรือยังไง
น่าจะตรงนี้อะครับ
แต่มันจะหินเยอะหน่อยนะคะเพราะว่ามันมีตรงนี้กับใต้ต้นกระจงคือลูกค้ากางตลอดไงแล้วหญ้ามันขึ้นไม่ทันละ
<laughs> มี อ่า
หญ้ามันตายหมดเลย
ได้ที่กางเต็นท์แล้วมากางเต็นท์กันเลย
กางเต็นท์กันเลยครับ
ค่ากางเต็นท์คนละ 200 บาทนะคะ เด็กๆอายุต่ำกว่า 12 ปี ไม่คิดนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมากางไฟชีตกันก่อนนะคะ เพราะช่วงที่เราไปเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ มากางเต็นท์กันเลย เสร็จแล้วนะคะ ที่นี่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะคะ แต่มี Wi-Fi ให้ใช้นะคะ
มา
มาเตรียมที่นอนกันนะคะ
ไม่เปลี่ยนชุด โดดน้ำ
เสร็จแล้วไปเล่นน้ำกันเลย
มาเล่นน้ำกันเลยครับ
วันนี้อากาศร้อนเหมาะสำหรับการเล่นน้ำนะคะ กางเต็นท์ติดลำธารกันเลยนะคะ เราก็จะมาสำรวจลำธารที่นี่กันนะคะ จุดนี้มีเชือกให้โหนด้วยนะคะ ที่นี่น้ำใสมากเลยนะคะ น้ำที่นี่ไหลมาจากน้ำตกโกอีดกนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ฝั่งจังหวัดสระบุรีนะคะ ที่นี่โอบล้อมด้วยภูเขาทั้งนั้นเลยนะคะ วิวรอบๆสวยงามมากเลย น้ำเย็นๆแช่กันเพลินๆเลยนะคะ เราก็จะมาเตรียมกับข้าวเย็นกันนะคะ
โอ้ไม่มีวิกแคมเลย ใครอ่ะ
กับข้าวง่ายๆวันนี้นะคะ มีปูอัด
เก็บที่อันดิ
และลูกชิ้นย่างนะคะ ที่เด็ดของเราวันนี้ก็คือ ตำซั่วแซ่บๆของแม่นั่นเอง น่ากินมากเลยนะคะ
มานั่งก่อน
เสร็จแล้วมากินกันเลยนะคะ
ทำไมฉันหนาว
สวัสดีตอนเช้านะคะ เช้านี้เราก็จะพาไปเดินสำรวจสถานที่กันนะคะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นจุดกางเต็นท์ติดลำธารนะคะ แสงแดดตอนเช้าๆ สวยมากเลยนะคะ
220ครับ
ที่นี่มีร้านค้าด้วยนะคะ ห้องพักของที่นี่มี2แบบนะคะ แบบรถบ้านและแบบตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ราคาห้องพัก 2,300 บาทต่อคืนนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ราคา 2,500 บาทนะคะ ที่นี่มีเต็นท์ให้เช่าด้วยนะคะ ราคา 1,100 บาทต่อเต็นท์พร้อมเครื่องนอนนะคะ สามารถจองห้องพักในเพจธารล้อมริมเขาได้เลยนะคะ เราก็จะมาทำอาหารเช้ากันนะคะ อาหารเช้าง่ายๆนะคะ ไส้กรอกไข่ดาวและต้มมาม่านะคะ
นี่ครับหน้าข้างๆ
มากินกันเลยนะคะ กินข้าวเสร็จมาเก็บเต็นท์กันเลย เก็บเต็นท์เสร็จแล้วมาเล่นน้ำกันเลย น้ำใสสีฟ้าเป็นจุดเด่นของที่นี่เลยนะคะ มากระโดดน้ำกันเลย กระโดดน้ำกันมันเลยนะคะ
โอ้ยเนาะ อืม
ไปชมห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำสะอาดมากเลยนะคะ จุดนี้เป็นห้องครัวรวมนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาพักที่นี่สามารถมาใช้บริการได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แก้มกันหรรษา Channel พากิน พาเที่ยว พาทำ ความสุขอยู่รอบตัวเราทั้งนั้นเลยค่ะ
บ๊ายบาย
ฝากช่องแก้มกันหรรษาไว้ด้วยนะคะ วิดีโอต่อไปจะพาไปเที่ยวไหน รอติดตามรับชมกันเลยค่ะ
พบกันใหม่ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย